สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ มือมาหัดปลูกอาจจะยังไม่รู้ วิธีร่อนดิน เพื่อที่จะเอา เอ่อดิน ไปเพาะกล้า เนี่ยอยากให้ดินละเอียดขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับ ตัวกรอง ตะกร้าเข้าใจปะ เดี๋ยวก่อน นี่ อันนี้ก็จะละเอียดหน่อย เข้าใจไหมจ๊ะมันขึ้นอยู่กับช่อง หรือ เนี่ยรูของตะกร้า ไปดูไปหาซื้อดินยี่ห้ออะไรมาก็ได้ เนี่ย แล้วก็เอามาเอาตะกร้ามา กระป๋องใบหนึ่งให้มันได้ พอไม่หล่นลงไป นี่ แล้วก็ ไอ้พวกนี้ก็ จะดูว่ามันมีดินแข็งๆมีหินมีอะไรบ้างใช่ไหม ไอ้พวกเนี้ยถ้าเป็นดินแข็งๆก็ เอาน้ำหมักช่วยย่อยสลายได้ นี่นะจ๊ะ เปลือกหอยอย่าทิ้งนะเอาไว้รองก้นกระถางได้เลยเนี่ย ใครจะเอาไปทุบๆๆๆก็ได้แล้วแต่ เนี่ยรองก้นกระถางนี่ นี่ เนี่ยแล้วก็ใส่ดิน เปลวแคลเซียมด้วยฟอสฟอรัสด้วยหอยทุกชนิดเปลือกหอยทุกชนิดได้หมดเลย เนี่ยใครจะเอาไปทุบๆก็ได้แล้วแต่เอาไปตำๆก็ได้ นี่ เห็นป่ะ มีธาตุอาหารรองให้ต้นไม้ต้นพืชด้วย ดินเจ้าเอ๋ยข้าเคยอยู่ใกล้มาก่อน ดินอุ่นร้อนหรือเย็นก็เป็นเพื่อนฉัน เนี่ย ยามเมื่อเขาร่างไปไกลใจก็ยังนึกวัน วัน นี่อีกสักกี่วันถึง มา อารมณ์ดี คนรักการปลูกส่วนมากถ้าลงสวนแล้วจะอารมณ์ดีทุกคน เชื่อป่ะ ปลูกไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พักเท่านั้นเองไม่มีอะไรมาก เออเราก็อยากจะบอกว่าไม่ต้องสนใจยอดวงยอดวิวอะไรใดๆทั้งสิ้นซับเซิบ ให้คิดซะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอยู่ตอนนี้ก็เป็นมายาโซเชียล เท่านั้นเอง เราไม่ต้องไปยึดติดอะไรใดๆทั้งสิ้นแล้วตอนนี้ แค่ บันทึก เอ่อ การกิจกรรม ในการปลูกพืชผักสวนครัวของเรา ให้กับ กลุ่มรักการปลูก รุ่นใหม่ ไม่เอ่อพวกมือใหม่หัดปลูกให้เขาได้มา ศึกษาหาความรู้ เพราะตัวเราเองก็ได้จากกลุ่มปลูกผัก ประสบการณ์ต่างๆเนี่ยเราได้จากกลุ่มปลูกผักทั้งนั้นเลย ไม่งั้นนะปลูกไม่เป็นหรอก สมัยก่อนนะปลูกอะไรตายหมดสาเหตุคือปลูกไม่เป็นไม่รู้วิธีการขยายด้วย เนี่ยเราได้สารพัดความรู้มาจาก กลุ่ม รักการปลูกเพื่อนๆในกลุ่มทั้งนั้นเลย นี่อันนี้ก็เอาไปทำอะไรวะ เอาไปผสมได้นะพวกขุยมะพร้าว นะเดี๋ยวเราก็จะเห็น ว่าเขามีเศษอะไรมั่ง ใช่ไหม ดิน มันจะราคาขึ้นอยู่กับน้ำหนักดินนะจ๊ะ อย่างเนี้ยของเราได้สี่กิโลถุงละเก้าบาทแต่ต้องสั่งเยอะๆของเราสั่งทีสี่ร้อยห้าร้อยถุงอะนะ เดี๋ยวก่อนโฆษณาให้ก่อน นี่ อืม นี่นะ นี่สนใจก็ติดต่อเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวก่อน คุณอุดมนะ ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดห้าเก้าสามห้าสี่เก้า นะ add ไลน์ ไอ ดี ไลน์ก็อุดมสามห้าสี่เก้านะจ๊ะ เพราะเราสั่งเราใช้เยอะเห็นไหม เราใช้เยอะ แต่มันก็คุ้มกับที่เราปลูกผักกินเองไง มันทำให้ ร่างกายเราไม่สะสมสารพิษ ใส่ไปเลยเนี่ยเห็นแบ็คก้อนแบบเนี้ย นะแล้วก็เอาน้ำหมักเนี่ยน้ำหมักเศษอาหารน่ะมาใส่ พอใส่ มันก็จะช่วยย่อยพวกดินแข็งๆเนี่ยได้ แต่หินไม่ได้นะถ้าเป็นหินไม่ได้นะ หินนี่มันต้องใช้เวลาน้ำหยดลงหิน ทุกวันหินมันยังกร่อน แต่หัวใจ อ่อนๆของเธอทำด้วยสิ่งใด เนี่ยเป็นเพลงไปหมด เห็นไหม ร่วนแล้ว จึงไม่สะทกสะท้านสะเทือนเหมือนหัวใจ เด็กๆรุ่นใหม่นี่ไม่เคยได้ยินเพลงนี้หรอก <laughs> ช่างไม่หวั่นไหว ว่าใครเขารักเขารอ สิ้นลม ลมหายใจของฉันเมื่อไร เก่งอะทำมือเดียวนี่ เธอคงจะต้องได้รู้ว่าใคร เฝ้างอ ใครกันมีรักมีรักเพียงพอใช่ป่ะใครกันรอแล้วแล้วยังเฝ้ารอ เขารอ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  สู้ทน <laughs> อารมณ์ดีอารมณ์ดีเพราะมีความสุข ป้าป้าเราอะโชคดี เขาเล่นหวย ถูก เล่นอายุตัวเองอะหกหนึ่งอะ ถูกห้าใบ ได้ตังค์มากินขนมสักหมื่นหนึ่ง ดีนะถ้าเล่นกับแอปเป๋าตังนี่พอถูกเขาโอนเข้าบัญชี โอนเงินเข้ามาเลย ของเราก็เหมือนกันเราก็เคยถูก หกโมงขึ้นไปเขาก็โอนตังแล้ว คนเรามันจะมีโชคมีดวง มันไม่ต้องไปวิ่งหาเลขหรอก <laughs> จริงๆอันนี้คือเรื่องจริงไม่จำเป็นต้องไปวิ่งหาเลขเลย บางคนก็เหนื่อยเหนื่อยเดี๋ยววิ่งไปตั้งไกลไปหาเลขโอ้ย บูชานู่นบูชานี่โอ้ยเหนื่อยแทน ขยันทำมากินนะจ้าทุกคน สิ่งที่ทำให้พวกเรามีกินไม่เดือดร้อนไม่ทุกข์ร้อนไม่เป็นหนี้เป็นสินก็คือหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนจำไว้ชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอนะจ๊ะ เห็นไหม จำเอาไว้เลยพวกเราเนี่ยชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เกิดแก่เจ็บตายก็เป็นสัจธรรมของชีวิต ท่องเอาไว้ ที่สำคัญขอให้ดำเนินชีวิตอยู่ในกรอบของกฎหมายก็พอแล้ว แน่ อุ้ยแต่แล้วจะเอาไปเพาะกล้าหรือจะเอาไปโรยๆหวานๆ เอ่อไปคลุมหน้าดิน ต้นไม้ ราก ลอยก็สามารถเอาไป ใส่ได้นะ เรียบร้อย <sighs> เหนื่อยดี เหนื่อยยังมีความสุข เช้าๆเก็บกวาดใบไม้ทำปุ๋ยนู่นนี่นี่นั่น อันนี้ ยังไม่ได้ทำอะไร รอก่อนนะจ๊ะ ไปละเด้อ แค่นี้นะ